ขอแสดงความยินดีแก่คุณสนามชัยโชบรรลือ ผู้โชคดีจากแคมเปญสินเชื่อบ้านกสิกรไทย คลิกไลค์ลุ้นเบนซ์งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชาติชายพยุหนาวีชัย รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเป็นผู้มอบ
ในวันนี้นะครับเป็นแคมเปญคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์จากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยนะครับที่มีผู้ที่โชคดีนะครับได้ลุ้นรถเบนซ์นะครับซึ่งเป็น C 200นะครับมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทนะครับผู้ที่โชคดีก็มีการกู้สินเชื่อบ้านกสิกรไทยสำหรับแคมเปญนี้นะครับก็เป็นแคมเปญที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปส่งวิดีโอคลิปมาประกวดเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับผู้โชคดีก็มารับรถเบนซ์รุ่น C 200นะครับที่โชว์รูม Mercedes-Benz Star Fact วิภาวดีครับ